เพื่อนๆ รู้สึกไหมว่าช่วงนี้เทรนด์ดูแลสุขภาพใหม่ๆผุดขึ้นมาเยอะมาก เห็นเราหุ่นสวยๆแบบนี้บอกก่อนเลยนะว่าเราไม่ได้อดอาหารนะ สงสัยละสิ อยากรู้ความลับไหมมาค่ะเพื่อนๆ เราจะเล่าให้ฟัง
นี่เลยค่ะ iCon Meal ผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารเหมาะสำหรับคนที่อยากลดน้ำหนักหรือควบคุมอาหารแต่ไม่มีเวลา
เพียงสองซองต่อหนึ่งมื้อให้สารอาหารครบห้าหมู่ โปรตีนสูงมากสูงกว่าตัวอื่นตามท้องตลาดที่เราเคยดื่ม ตัวนี้ใช้โปรตีนจากพืช หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สายมังสวิรัติวีแกนกินเจสามารถทานได้ แถมยังมีใยอาหารสูงไม่ทำให้ท้องอืดอีกด้วย ไขมันและคาร์โบไฮเดรตต่ำมาก น้ำตาลน้อย ไม่มีคอเลสเตอรอลเลย เป็นมื้ออร่อยที่มีประโยชน์อัดแน่นสุดๆ เพราะมีสารสกัดโปรตีนจากพืชถึง หก ชนิดเลยทีเดียว โดยเฉพาะโซลาทิน โปรตีนจากมันฝรั่งที่มีคุณสมบัติที่ทำให้เรารู้สึกอิ่มช่วยควบคุมน้ำหนัก
ที่พิเศษเลยก็คือเขามี Slim Biome สารสกัดสิทธิบัตรนำเข้าจากประเทศอังกฤษ การรวมกันของสารสกัด สาม ชนิดที่เสริมฤทธิ์กัน
ได้รับ
การพิสูจน์และการยอมรับทางวิทยาศาสตร์ว่าสามารถลดน้ำหนักได้จริงๆ ทำให้เรารู้สึกอิ่มลดการอยากอาหารได้อีกด้วย
ใครอยากมีหุ่นสวยสุขภาพดีต้องลองเลย แค่ฉีกซองผสมน้ำ แล้วเช็ค ดื่มแทนมื้ออาหารในมื้อที่ต้องการได้เลย สะดวกสุดๆ แค่ชงดื่มก็อิ่มท้องแล้ว ไม่ต้องมานั่งคิดเมนูหรือนับแคลอรี่ ที่สำคัญนะ รสชาติดีมาก ใครสนใจไปหาซื้อได้ที่ partner ของ The iCON Group เขามีอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะ